อ่าวันนี้ครับผมมีของเล่นใหม่มานะครับ ก็คือนี่นะครับ เป็นระบบสัมผัสเออแบบเสียงได้นะดูนะ นี่เห็นไหม มีแค่เสียงก็จะหมุนโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นชิงช้า เห็นไหม ราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับ เป็นระบบเสียง เอามาตกแต่งแบบให้สวยงามได้นะฮะอ่าเห็นไหมผมตกแต่งพวกบ้านอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่คือบ้านของผมนะครับ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ ขยับบ้านมาฮะ นะเลี้ยงบ้านให้สวยงามนะครับ เป็นสนามวิ่งของเราสัตว์ทั้งหลายกัน นะเรามาดูดีกว่านะครับ เราสัตว์วิ่งมันจะเป็นยังไง อันนี้เอาช้างเลยตัวเอา ช้างไม่มีทาง เนี่ย วัวเอ้ยควาย ช้างน้อย ช้างใหญ่ นะ นี่มาดูนะครับมีตัวอะไรบ้าง ช้างแล้วก็ช้างน้อย ควายสิงโต Black Panther ขี่ Black Panther เป็นผู้ขี่นะครับ อืม โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย